แนะนำตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมเพชรอีสานพอทหารเมืองครับ
วันนี้เจอใคร
เจอกับบิ๊กบอส
ร้อนนะยาวไหม
ยาวครับ
เราสูงเท่าไหร่เนี่ย
สูงร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักของเราเป็นร้อยเท่าไหร่
สี่สิบเจ็ด
ปีนี้อายุ
ยี่สิบห้าครับ
ชกมวยมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้ว
ประมาณหกสิบ
หกสิบนะ
ครับ
เราประเภทไงมวยเข่ามวยฝีมือ
มวยเข่า
มวยเข่าไอ้น้องก็ฝีมือนะ
ครับ
ล่าสุดเราชกไว้ที่
รังสิตครับ
เป็นไง
แพ้ครับ
แพ้เหรอวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยปอนด์
วันนี้ก็ร้อยวันนี้ก็สี่ร้อยสี่ห้า
สี่ห้า
เกินหยุดหยุดจุดหนึ่งนะ
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้สองไฟต์เป็นไงผลงานเรา
สองสองไฟก่อนหน้าชนะครับมาสะดุดแพ้เพชรเตชิน
อ๋อแพ้ล่าสุดแพ้นะล่าสุดชกเท่าไหร่
ร้อยปอนด์
ก็เวทนี้โอเคนะคุมมากี่โลนี่
ผมมาบ้านสองโล
สองโลนี่นี่ก็กินอิ่มนอนหลับสบายนี่เป็นคนจากจังหวัด
ครับ อุบลครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ฝากชาวจังหวัดอุบลช่วยเชียร์เป็นกำลังใจผมนะครับสู้เต็มที่นะครับครับผม
เต็มที่นะ อ่าลดจุดหนึ่งเอาตื่นตื่นโอเค <laughs> นำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบอสระนองมวยไทยครับ
อยู่นี้เจอใคร
เจอกับเพชรอีสานครับ
ระนองมวยไทยนี่ซ้อมอยู่ระนองหรือซ้อมที่ไหน
ซ้อมที่ระนองครับ
ระนองซ้อมในสนามกีฬาหรือว่าซ้อมที่บ้าน
ซ้อมที่ศูนย์กีฬา
ก็อยู่หลายคนนี่นะมีใครมีหลายคนช่วย
อีสานเหนือมีเพชร
ก็อยู่นะนะอ๋อนี่อยู่ในแก๊งเดียวกัน
ใช่ ครับ
ซ้อมด้วยกันนะนะซ้อมมากี่วันนะ
ประมาณสามอาทิตย์ได้
เราสไตล์ไงมวย
ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องนะคู่ต่อสู้เคยเจอเขาไหม
ไม่
เขาน่าจะเก๋ากว่าเรานะแต่เราได้ลอยกว่านะ
ครับ ครับ
เราชกมวยมาทั้งหมดกี่ไฟต์
ประมาณสามสิบกว่าไฟต์แล้ว
ความสี่กว่าไฟต์เราสูงเท่าไหร่ความสูง
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ประมาณห้าสิบอ่ะ สิบหกครับ
สามไฟต์หลังเป็นไงชนะกี่ที
สามไฟต์หลังชนะ ชนะหนึ่งแพ้สอง
ล่าสุดที่แพ้เหรอแพ้ที่ไหนที่
ครับถ้า ล่าสุดชนะ
ที่ไหนที่
ที่นี่ครับ
ที่นี่วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยปอนด์ครับ
อ๋อวันนี้สี่สี่ไหมเท่าไหร่นะสี่
สี่สี่จุดห้า
เรามาเกินไปจุดหนึ่ง
ใช่
เวทนี่มันใหญ่ไหมหรือพอดี
ไม่พอดีอ่ะ
พอดีนะไม่ต้องคุม
ครับ
สักสามโลน่าจะมีมั้ง ได้นะอ่าเป็นคนจากจังหวัด
ระนองครับ
อ่ะคว้าไปครับเชียร์น้องหน่อย
ฝากชาวระนองติดตามผมด้วยนะครับ
เต็มที่
ครับ
โอเคขอให้โชคดีน้องใจ